อยู่กันที่ ศูนย์หนังสือแห่งชาติ นะครับผม ที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ วันนี้ผมก็มาดูหนังสือนะครับ มากับแฟนนะผม ครับผม ครับ มันก็จะมีโซนนะครับผม วันนี้วันแรกด้วยครับ คนก็เยอะมาก เนี่ยครับก็จะเป็นโซนของหนังสือ แต่เขาจะแยกเป็นประเภทประเภทเลยนะครับ เป็นสารคดี เป็น นิยายอะครับสามก๊กอะไรอย่างงี้อันนี้ก็จะเป็น หนังสือเกี่ยวกับ อาหารนะครับ ก็ นะครับนี่โซน A50 ก็จะเป็นนิยายครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือคอมพิวเตอร์ครับผม ใครสนใจหนังสือคอมพิวเตอร์ก็มาได้ดีนะครับผม แต่โซน B เขาไม่ให้เข้านะครับผมวันนี้ โซนนี้ก็จะเป็น A59 ครับผมก็จะเป็นนิยายครับผม ใครชอบอ่านนิยายก็มาโซนนี้ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้านะครับ ส่วนข้างนอกทางออกก็จะเป็นศูนย์อาหารเป็นอาหารนะครับเขาขายอาหาร
นิยายหมดเลยอ่ะ
โซน A ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือนิยายอะครับ งานเขาจัดตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ 6 นะครับ
โซน
จะอยู่เป็นสี
การศึกษา
อ่า
นี่แต่ละสีอ่ะจะมีโซนบอกใช่ไหม สีฟ้าเนี่ยด้านบนเห็นไหม A ตั้งแต่ A นะ จะเป็นหนังสือทั่วไปก็คือเราสามารถหาได้
อ่า อ่า ครับผม
ส่วนหนังสือเด็กเนี่ย หนังสือเรียนเกี่ยวกับการศึกษาจะเป็นสีชมพูนะคะ
อืม
จะอยู่ด้านในนะ ที่เราเข้าไม่ได้กันเมื่อกี้นะคะ แล้วสีเขียวเนี่ยก็เป็นหนังสือการศึกษาโดยเฉพาะเลย แต่ว่าการศึกษาเนี่ยก็จะเจาะลึกลงไปอีกนะคะ พวก C1 Book อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังสือเด็กโตนะคะ มาดูได้นะคะ
อืม
ส่วนโซนออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ จะเป็นหนังสือเก่านะคะ โซนหนังสือเก่า
อืม
เสร็จปุ๊บมาเเรื่อยๆค่ะ เราก็จะไปดูสีม่วงนะคะ เป็นหนังสือต่างประเทศนั่นเองนะคะ textbook ต่างๆนะคะมาดูกันได้นะคะ
อืม อืม
รวมถึงนะคะ สีส้มนะคะ เป็นหนังสือการ์ตูน
อืม
อันต่อมานะคะ อันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเป็นพวกนิทรรศการต่างๆ หรือกิจกรรมให้เราทำนั่นเองนะคะ
อืม
แต่วันนี้นะคะให้มาช่วงเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีพิธีเปิดอยู่ด้านในนะคะ ไม่สามารถเข้าได้
อืม อันนี้แผนที่เอามาจากไหน
เอามาจาก โซนด้านหน้านะคะ ประตูทางเข้านะคะ ลงบันไดเลื่อนปุ๊บนะคะ เห็น ลงบันไดเลื่อนปุ๊บเห็นทางเข้านะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ เราเข้ามาโซนด้านในนะคะ เราจะเห็น จุดประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถมาเอาได้เลยเซลล์ต่างๆนะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือท่องเที่ยวนะครับผม
ท่องเที่ยวนะคะ มีทั้ง ญี่ปุ่นไต้หวันนะคะ เกาหลีนะคะต่างๆนะคะ ให้เลือกมากมายเลย เม็กซิโกอังกฤษนะคะใครอยากไปเที่ยวนะคะ สามารถมาซื้อหนังสือท่องเที่ยวดูได้นะคะ มาศึกษาก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะคะ
มีหนังสือจีน มีไหม
นี่นะคะ
เอฟเฟกต์ก็ไม่มีใช่ไหม
นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันบ้างนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านนอกกันด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นของกินนะคะ มีของกินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยอันแรกเลยค่ะนะคะ มีอะไรบ้างเฟรนช์ฟรายนะคะ น่ากินน่ากินนะคะ มีโรตีสายไหมด้วยนะคะ อาหารน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย มีข้าวไข่เจียวนะคะ มี ข้าว เยอะแยะเลยนะคะ สปาเกตตี้ ขนมจีบนะคะ ขนมต่างๆนะคะ เราสามารถมาเดินดูได้แล้วก็ จับจ่าย ใช้สอยได้เลยนะคะ ตามความชอบ โอเคไข่หมึกทอดอย่างเงี้ยนะคะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อ นี่นะคะ นี่นะคะยำมาม่านะคะเราไม่รู้จะกินอะไรเราก็กินยำมาม่านะคะมีเฉาก๊วยนมสดด้วยนะคะ เดี๋ยวขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
มาครับผม